มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม เราจะชวนทุกท่านไปชมไร่บรรยากาศดีที่มีพื้นที่กว่า 200 ไร่ของอดีตนักแสดงนางแบบสุดเซ็กซี่อย่างคุณจันทร์เพ็ญชุณห์ศรีหรือคุณแชมเปญ เอ็กซ์ นั่นเองค่ะ สำหรับคุณแชมเปญ เอ็กซ์ นั้นห่างหายไปจากวงการบันเทิงกว่า 10 ปี เคยเป็นอดีตนางแบบและนักแสดงชื่อดัง ตอนนี้ผันตัวไปเป็นเกษตรกรอย่างเต็มตัว ทำไร่ทำนารวมกับสามีนักบินอย่างคุณแวนวันชาติชุณห์ศรี ซึ่งไร่ของเธอนั้นจะบรรยากาศดีมากแค่ไหน เราไปชมกันเลยค่ะ ไร่แห่งนี้มีชื่อว่า ไร่วันจันทร์เพ็ญ ที่มาของชื่อไร่แห่งนี้คือ คุณแชมเปญชื่อจันทร์เพ็ญ ส่วนสามีคือคุณวันชาติ จึงนำชื่อมารวมกันเป็นไร่วันจันทร์เพ็ญ อยู่ที่ตำบลโคกปี่ฆ้อง อำเภอเมือง จังหวัดสระแก้ว บนพื้นที่กว่า 200 ไร่ โดยคุณแม่ของสามีเธอยกที่ดินให้กับสามีเธอ ตอนที่ได้มานั้นก็ไม่ใช่ว่าจะดีใจนัก เครียดมากว่าจะทำอะไรดี ปลูกผักปลูกหญ้าก็ทำไม่เป็น พอได้มาก็คุยกับสามีว่าจะขายไหม เพราะว่าทำอะไรไม่เป็นคงไม่ไหว และเพราะตอนนั้นเธอใช้ชีวิตแต่อยู่ในวงการบันเทิงด้วย แต่เมื่อพอเธอได้สวดมนต์กลับมีความคิดที่ดีออกมาว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่เขายกที่ดินให้กับลูกหลาน เพราะเขารักและเขาเป็นห่วง เผื่อวันหนึ่งที่ลูกหลานไม่มีที่ไป อย่างน้อยก็ได้มีผืนนาผืนไร่ที่เขายกให้ ได้มีที่ทำกิน เธอจึงคิดว่าควรจะสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับที่ดินผืนนี้ เพราะเธอยังมีแรงที่จะทำอยู่ สามีเธอก็ยังแข็งแรงด้วย หลังจากนั้นก็ได้มีไร่วันจันทร์เพ็ญอย่างที่เราเห็นนี้ ส่วนชีวิตของเธอนั้นก็มีความสุขมาก เพราะว่ามีคุณภาพชีวิตที่ดี ในน้ำมีปลาและมีพืชผักให้ได้ทาน ส่วนเรื่องอาชีพการงานที่ผ่านมานั้น เธอคิดว่าอิ่มตัวมาก ถามว่าคิดถึงไหม ก็คิดถึงมาก แต่ทุกอย่างมันก็ตามยุคตามสมัย เธอก็เข้าใจยุคและสมัย โอกาสต่างๆนั้นด้วย ตอนนี้เธอเปิดร้านอาหารอยู่ที่บ้าน แต่เปิดโต๊ะเดียว เพราะกลัวโควิด และเพราะเธอทำคนเดียวด้วย เลยขายโต๊ะเดียวพอ นอกจากนี้ยังมีขายน้ำพริกด้วย พริกคั่วหัวฟาด คั่วเองกับมือเลย มีโลโก้เป็นแม่มดขี่พริก ขายขวดละ 130 บาท เป็นไร่นาที่บรรยากาศดีมากของอดีตดารานางแบบชื่อดัง กลับไปสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับที่ดิน และเหมือนว่าชีวิตของเธอนั้นดูจะมีความสุขมากอีกด้วยค่ะ ในครั้งต่อไปเราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ